ศูนย์ประสานงานสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและชาวบ้านวัดพรหมประสิทธิ์ขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดพรหมประสิทธิ์ตำบลห้วยเกตอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาทำพิธีเปิดโปรงทานเสบียงบุญชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินเพลงลูกทุ่งอาทิเช่นจอมขวัญกัลยาภูพานเพชรประถมพรดากี้ขี้เมามิตรเมืองจันทร์อาร์มอัษฎาพลอยเดอะไวท์เบลทรงสิทธิ์เบียร์สุปรีดายิ่งลักษณ์สลักใจไม้อินเตอร์น้อยอินเน่ยอดชายไพรวันจงรักสมัครใจชาติอนุชาโกะก้ำกึ่งน้องเนยตีสิบเอิร์ธธนกรพร้อมด้วยพิธีกรคนสู้ชีวิตลุงวิทย์สวรรคโลกดีเจมหาเฉิมดีเจเอฟเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีทำพิธีถวายผ้ากฐินพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีอย่าลืมอย่าพลาดร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดพรหมประสิทธิ์อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านใดสนใจเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพผ้ากฐินติดต่อได้ที่พระครูสิริพรหมพรเจ้าอาวาสวัดพรหมประสิทธิ์เจ้าคณะตำบลวังว่า งานนี้ได้ทั้งบุญทั้งกุศลมโหรสพชมฟรี